วันนี้กลับมากับเจ้า TOYOTA Camry 2.0G คันนี้ EXTREMO นะครับสำหรับใครที่ติดตามมาจะรู้ว่าก่อนหน้านี้มีรีวิวของคัน Camry Hybrid ไปแล้ว ขายแล้วนะครับ เรียบร้อยวันนี้สำหรับใครที่พลาดไป ดูคันนี้ให้ดีๆ ผมบอกเลยว่าสวยมากๆ ย้ำว่าเป็น EXTREMO นะครับ หลายคนอาจจะเอาเปรียบเทียบกับตัวธรรมดา ราคาต่างกันแน่นอน คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างไปครับ สำหรับเจ้า Camry EXTREMO นะครับกระจังหน้ามันจะเป็นสีเงินนะครับหลายคนอาจจะแบบสับสนนิดนึงมันจะต่างกันนิดเดียวเวลาเราดูเราจะรู้แต่ที่แน่ๆที่ภายในมันชัดๆคือภายในมันจะเป็นสีดำนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนไฟหน้าเนี่ยสวยใสมากๆมีสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับติดเพิ่มมาให้เองด้วยนะครับคันนี้นี่สีสวยมาก มองฝั่งนี้ตรงนี้มีโครเมียมด้วยนะครับสเกิร์ตผมติดมาอย่างดีนะครับมีคิ้วยางให้เรียบร้อยอ่ะเราเดินดูรอบๆหน่อย กระจกข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมีสัญลักษณ์ VVTi อยู่ตรงนี้นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับแต่ตัวนี้มันจะไม่เหมือนไฮบริดตรงที่ว่าไฮบริดมันจะเป็น push start นี่จะเป็นกดล็อกนี้ นะครับแล้วก็กดล็อกกดล็อกแบบนี้นะ ประตูด้านข้างมีคิ้วโครเมียมมาให้มีสเกิร์ตข้างมาให้เลยสวยๆเลยนะครับดูด้านหลังหน่อยมีสปอยเลอร์หลังตูดเป็ด เดี๋ยวป้ายทะเบียนผมย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับ 2.0G ย้ำว่าเป็น EXTREMO นะครับคันนี้เป็น EXTREMO แล้วนะครับไฟท้ายจะไม่เหมือนกันนะครับมีเซ็นเซอร์หลังมาให้4จุด มีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วย นะครับใส่ท่อข้างเดียวนะไม่ได้ใส่ท่อคู่ให้นะครับตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับนี่ ยางเป็น215 60 16นะครับ คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูปียางหน่อยคันนี้ยางปี 2016 นะครับแต่ดอกก็ถือว่าขับได้แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆผมว่าควรเปลี่ยนนะควรเปลี่ยนนะครับเพราะคันรถมือสองเนี่ยมันคือรถ used นะครับบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดการเปลี่ยนให้ก็ลูกค้าไป maintenance เรื่องของซ่อมบำรุงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของให้ลูกค้าดูแลแต่ถ้าเกิดซ่อมเสียเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนสีสวยเต็มทั้งคันคันนี้เก็บสีให้หมดแล้วนะครับสีขาวแบบนี้คันนี้อาจจะมามีรอยเยอะหน่อยผมเลยเก็บเลยดีกว่านะครับภายนอกสวยๆใสๆสี 100% แบบนี้เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนจะไป โครงสร้างครับขาดไม่ได้เลยไปดูกันครับ เรามาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับ ดึงมานี่เม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดเดิมจากโรงงานปกติสีขาวที่อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับซับสีเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองคันนี้ถ้ามันขาวแสดงว่ารถจอดในร่มถ้าเป็นจอดรถกลางแจ้งเนี่ยพวกนี้จะเหลืองหมดนะครับความร้อนมันจัดมาก รับรองว่าไม่มีการพ่นซับพ่นสีแน่นอนสติ๊กเกอร์จากโรงงานตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมไม่มีสีพ่นมาประตูเดิมนะครับไม่เคยพ่นไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึง เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับสีบางๆแบบนี้เลย เม็ดครบหมดนะครับไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อไม่มีชนนะ ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของด้านท้ายของ Camry ที่มันเป็นไม่ใช่ไฮบริดมันมีปุ่มเปิดหรือเปล่าถ้ามันไม่มีปุ่มเปิดก็ใช้กดที่รีโมทได้ขออนุญาตกดดูก่อนว่ามีไหมEXTREMO ไม่มีกุญแจครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนี่แห้งๆด้านๆอย่างเงี้ยชอบมากนะครับเปิดมาอย่างเงี้ยเห็นเดิมๆอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่งเลย เดิมจัดเลยนะครับ ไม่มีชนแน่นอน ฝาท้าย น็อตเดิมจากโรงงานนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอด มองชัดๆนะครับอ่ะ ดูหลุมยางอะไหล่นิดนึง เปิดมานี่เดี๋ยวยางอะไหล่เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับนี่ซับท้ายเดิมนี้ถอดมาอย่างนี้เห็นชัดๆเลยแผ่นแดมต่างๆอยู่ครบหมดไม่เคยติดแก๊สนะครับถ้ามีติดแก๊สมันจะมีรูเจาะอยู่แล้วนะแผ่นแดมเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดท้ายนี่เดิม 100% เลย โอ้โห คันนี้ body สวยมากเนี่ย ถ้าใคร sensitive เรื่องของโครงสร้างอ่ะแนะนำว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ แต่เรายังดูไม่ครบเราไปพร้อมๆกันครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ สวยจัดสวยจัดเลยโครงสร้างนี่สวยมาก เราดูโครงสร้างไปประมาณ 70% แล้วนะครับเหลือประตูหน้ากับฝากระโปรงหน้า อุ๊บ โอ้โหจริงๆผมเปิดมาผมก็ไม่ดูแล้วถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีสีไม่มันยังอยู่แล้วก็ไม่มีการพ่นสีทับเนี่ย ชัวร์แล้วนะครับเนี่ยเม็ดเดิมๆ เม็ดเดิมหมดเลย โอเค สบายใจได้แล้วนะครับสำหรับ ซ้ายขวาหลังคราวนี้เหลือด้านหน้าละเดี๋ยวเราดูกันหน่อยว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ฝากระโปรงด้านหน้ามีการชนมาหรือเปล่า เดี๋ยวคุณเห็นภายในคุณจะตกใจคันนี้ใหม่มาก ปึ๊บ อ่ะ เปิดมาโอ้โห ดูไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ผมก็เพิ่งจะได้ดูเหมือนกันเพราะน้องเป็นคนดูให้ แก้มซ้ายมีขยับนิดนึงนะ นี่เห็นแหวนไหมขยับนิดนึง ฝากระโปรงมีถอดมาบางๆนะครับมีแกะมาแต่เป็นฝาเดิมจากโรงงานเพราะว่าสติกเกอร์พวกนี้มันอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบหมดสีด้านๆ ไม่เคยพ่นสีนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมด เนี่ยสติกเกอร์ใส่อย่างเงี้ยยังอยู่ครบเห็นปะถ้าเกิดมันมีการพ่นสีทับพวกนี้อู่เขาไม่ค่อยแกะหรอกเขาพ่นทับเลยนะครับดูฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้แก้มเดิมนะครับฝั่งนี้แก้มเดิมฝั่งนี้ไม่เคยถอดนะ แต่ฝั่งนู้นถอดมา มีถอดทำสีนะครับฝั่งนู้น แผ่นพลาสติกใหม่มาก ก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันแกะฝากระโปรงหน้าผมก็จะมาไล่ช่วงนี้นิดนึงว่ามันมีการปะทะด้านหน้ามาหรือเปล่า อ่ะ confirm ครับ มีแค่แกะทำสีฝากระโปรงนะครับในส่วนของ body ก็แทบเดิมหมดคันนี้ก็มีแกะฝากับแกะแก้มฝั่งนี้นะ ซับในต่างๆเดิมหมดนะครับไม่มีชนรับประกัน 100% นะครับบอกเลยว่า confirm นะอ่ะ ไปดูภายในที่ผมบอกว่า สวยสดขนาดไหนลองดูครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกภายในเนี่ยมันเป็นเบาะหนังสีดำ มันคือ EXTREMO นะครับแล้วก็หลายคนชอบแบบเอ้ยทำไมแพงออกมันเป็นสีเทามันไม่ใช่ EXTREMO ครับ EXTREMO นี่ป้ายแดงนี่แพงกว่าเยอะนะแพงกว่าเป็นแสนนะครับเบาะหนังสีดำคอนโซลสีดำภายในดำตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ส่วนวิทยุต่างๆก็เดิมจากโรงงานนะครับมีแอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้วิทยุ CD นะ มีคู่มือมาให้นะครับแต่ไม่ได้มี book service แล้วนะคอนโซลหน้าเนี่ยผมหุ้มใหม่เพราะว่าปกติเนี่ยคอนโซลของรุ่นนี้จะมี bug อยู่เวลาตากแดดเยอะมันจะแตกคันนี้ผมหุ้มให้ใหม่หมดแล้ว โคตรใหม่ผมพูดเลยว่าคอนโซลใหม่มากนะครับตัวเบาะก็สภาพดีมากๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 144,941 กิโลเมตรนะครับ สตาร์ทเครื่องนุ่มมากโคตรนุ่ม กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ไฟหน้าปรับสูงต่ำเป็นลูกแก้วตรงนี้ได้พวงมาลัยนะครับมี cruise control นะครับปรับเครื่องเสียงปรับแอร์บนพวงมาลัยได้เลยหัวเกียร์เป็นแบบหนังนะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดมีที่วางแก้ว นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่ได้ที่เท้าแขนสไลด์ได้ นี่ เห็นไหมเวลาสมมตินั่งมันลึกไปใช่ไหมครับวางอย่างนี้เท้าอย่างนี้ได้เลยขับสบายครับรถ Camry เป็นรถที่ขับสบายมากแล้วก็ที่สำคัญยกมาเก็บของได้ทั้งบนนะครับจากอีกฝั่งหนึ่งเปิดเข้าไปเก็บของด้านในได้อีกเป็น2ชั้นแบบนี้เลยมีไฟเก๋งนะครับที่บังแดดสภาพดีมากนี่มีไฟตกแต่งนี้ด้วยนะครับ เก็บแว่นได้ด้วย นะครับมีไฟเก๋งสองข้างเลย นะครับ โอ้สภาพดีถ้าใครชอบรถที่มันรู้สึกเนี้ยบๆคันนี้ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาคนนั่งหลังฝั่งคนนั่งเนี่ยสามารถปรับเบาะได้เนี่ย สมมติวางคาร์ซีทมันติดเนี่ยคนนั่งหลังสามารถปรับเองได้เลย นะครับอยู่ด้านข้างสามารถกดปุ่มเปิดปิดกดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับได้เลย เห็นไหม เป็นเบาะไฟฟ้าได้ไฟฟ้าคู่ด้วยนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นสีเมทัลลิกนะครับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้4บานเป็นแบบออโต้นะครับที่กดทีเดียวแล้วลงหมดเลยมีม่านหลังมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยจัดๆเลยเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเปิดมาด้านหลังนี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยเบาะใหม่จริงๆเนี่ยใหม่มากแล้วมันเป็นหนังแท้ครับผิวสัมผัสมันจะรู้สึกว่านั่งแล้วมันจะสบายกว่าปกติเบาะหนังพอเป็นหนังแท้มันจะแบบ ค่อนข้างแบบโทรมเร็วกว่าเบาะที่มันเป็นหนังเทียมแต่คันนี้เบาะใหม่มากนะครับด้านหลังมีที่เก็บของนี้ให้ด้วยนะแล้วก็ ตรงกลางนี้โอ้เปิดมานี่มีที่วางแก้ว ให้นะครับเป็นลายไม้ไม้คือปกติพวกนี้มันจะลอกหมดละคันนี้คือใหม่มากแล้วก็ด้านหลังตรงนี้สามารถเปิดแล้วก็หยิบของจากท้ายรถได้เหมือนกันวันนั้นรีวิว Camry Hybrid ไปก็ได้ option เดียวกันคือไฮบริดกับตัวเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับแค่ไฮบริดมาเป็นไฮบริดแต่คันนี้มันเป็นเบนซินล้วนภายในเหมือนกันมากนะครับมีม่านหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเก๋งด้านบนสำหรับคนด้านหลังเปิดได้อีกโอ้โหดีว่ะ ดูดิ เปิดได้อีก ดีจัดๆเลยนะครับก็ถือว่าโดยรวมคันนี้ภายในนะผมให้ 98 99% เลยแทบจะ100เลยคือถ้าไม่ผ่านการใช้งานผมให้100เลยแต่มันผ่านการใช้งานผมหักไปเปอร์เซ็นต์เดียวพอใหม่โคตรๆถ้ากำลังสนใจอยู่ผมแนะนำลองเข้ามาดูครับเพราะว่าคันนี้สภาพดีมากจริงโอเค ทุกอย่างครบ insert ให้หมดเลยทั้งเบาะหน้าเบาะหลังภายในคอนโซลพวงมาลัย โครงสร้างทุกอย่างดูให้หมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูราคากันหน่อยครับ คันนี้นะครับ Camry 2.0G EXTREMO นะครับปี 2011 คันนี้ราคา 319,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทเท่านั้นเอง 6 ปีนะครับสนใจสอบถามข้อมูลที่ 0988269022 นะครับหรือ 0864956653 สอบถามได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ @JAP Autocar รับรองคุณจะได้รถดีๆสภาพสวยๆแบบนี้แน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามนะครับหารถสวยๆหรือข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถนะครับติดตามของเราได้ที่ เจเอพีออโต้คาร์ รถมือสองนะครับหรือ YouTube นะครับช่องนิพพานรถมือสองนะครับรับรองคุณจะได้เจอรถสภาพดีๆรถสวยๆแน่นอนครับ